ข่าวใหญ่ก็คือว่าเงินในบัญชีเนี่ยมันหายไปแบบผิดปกติทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแต่ถ้ารวมความเสียหายเนี่ย หลายคนก็คือหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสนนะฮะคนกำลังสงสัยว่าฉันจะได้เงินคืนเมื่อไหร่เพราะว่าฉันไม่ได้ทำธุรกรรมแบบนั้นวันนี้ธนาคารออกมาบอกวันเวลาที่จะได้เงินคืนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยทางธนาคารในประเทศไทยและก็สมาคมธนาคารไทยออกมาบอกว่าไอ้เงินที่มันถูกตัดออกไปทีละเล็กทีละน้อยหรือภาษาชาวบ้านบอกเงินมันถูกดูดออกไปเนี่ยมันเป็นการกระทำของมิจฉาชีพที่สวมรอยร้านค้าออนไลน์ฮะ แล้วเป็นร้านค้าออนไลน์ที่แบบไม่ต้องยืนยัน โอ ที พี อีกครั้งหนึ่งมันก็เลยดูดออกไปง่ายจนถึงตุลาคมเนี่ยมี คนที่ มีธุรกรรมแบบผิดปกตินะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย คนด้วยกันนะฮะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากบัตรเดบิตคือมันมีทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตแต่ว่าคนที่มีลักษณะของเงินที่ถูกหักไปแบบผิดปกติเนี่ยเดบิตจะมากกว่านะครับลักษณะของการหักไปก็คือหายไปทีละประมาณหนึ่งดอลลาร์หรือว่าหลักสิบบาทมันก็เลยไม่มีการแจ้งทีนี้พอมันไม่มีการแจ้งทางธนาคารจะทำยังไงได้บ้างอันดับแรกก็คือว่าถ้าตอนนี้นะฮะธนาคารพบความผิดปกติของเงินที่หายไปจากบัญชีของคุณนะฮะหรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตของคุณเนี่ย เขาจะระงับการใช้ธุรกรรมของคุณทันทีแล้วแจ้งให้คุณทราบก่อน สองก็คือว่าถ้ามีการตรวจสอบ ถ้ามีการตรวจสอบนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ทำธุรกรรมเลย แต่มีการถูกหักออกจากบัญชีไป โดยเฉพาะบัตรเดบิตนะครับจะได้เงินคืน สามถึงห้า วันถ้าตรวจสอบพบว่า มันเป็นการดูดจากต่างประเทศนะฮะอันนี้ต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกทีหนึ่งนะก็คือ สามถึงห้า วันคุณจะได้เงินนะครับบัตรเครดิตเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไปเจอยอดที่มันเป็นการดูดออกไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันผิดปกตินะครับ คุณแจ้งธนาคารได้ครับโทรไปแจ้งธนาคารได้ว่าฉันไม่ขอจ่ายยอดนี้ฮะแล้วขอให้ธนาคารตรวจสอบคุณไม่จำเป็นต้องให้เขาหักออกไปครับ ธนาคารออกมาบอกนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือสำหรับลูกค้า ที่เป็น บัตรเดบิต บัตรเดบิตนะครับบัตรเดบิตเนี่ยถ้าเจอความผิดปกติให้แจ้ง call center ทันทีส่วนประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้ผูกบัญชีกับอะไรเลยเป็นไม่ได้ผูกแอปพลิเคชันไม่ได้ซื้อออนไลน์นะครับธนาคารบอกว่าอยากให้คุณหมั่นไปเอาสมุดบัญชีของคุณไปอัปเดตข้อมูลการทำธุรกรรมของคุณอย่างต่อเนื่องนะฮะ นี่นะฮะก็ ก็ต้องเรียกความเชื่อมั่นของธนาคารนะครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าเงินฝากอยู่ก็หวังด้วยความปลอดภัยธนาคารก็ต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมานะครับ